สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทบทวนนิทานเรื่อง กุ๋งกิ๋งไปทะเลกันนะคะ วันหยุดนะคะ กุ๋งกิ๋งเขาก็เตรียมตัวที่จะไปทะเลนะคะเด็กๆ Girl Girl Who is this? This is a girl. กุ๋งกิ๋งก็ไปปลุกคุณพ่อคุณแม่แต่เช้า คุณพ่อคุณแม่ ตื่นได้แล้วค่ะ ไปทะเลกันค่ะ Father Father Mother Mother กุ๋งกิ๋งก็เตรียมตัวพร้อมที่จะไปทะเลแล้วนะคะ Hat Hat What is it? It is a hat. กุ๋งกิ๋งก็ถึงทะเลแล้วนะคะเด็กๆ นั่นไง นั่นไง ชายหาด ทรายขาวสะอาด ทะเลสวยฟ้าใส กุ๋งกิ๋งเห็นหาดทรายสวยงาม เปลี่ยนชุดว่ายน้ำ ลงทะเลเร็วไว เล่นน้ำสนุกจังเลยค่ะคุณพ่อ Sea Sea Sandy beach Sandy beach Swimming Swimming แปลว่าว่ายน้ำนะคะเด็กๆ กุ๋งกิ่งเล่นน้ำจนเหนื่อยเมื่อยล้า แม่จ๋า กุ๋งกิ่งหิวจังเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเด็กๆ ว่าคุณแม่เตรียมเอาอะไรมาให้กุ๋งกิ่งรับประทานบ้าง Sandwich Sandwich Fried rice Fried rice Chicken Chicken ตกบ่าย กุ๋งกิ่งก็เล่นว่าวอย่างมีความสุขนะคะเด็กๆ ไข่ ไข่ What is it? It is a kite. กุ๋งกิ่งชวนคุณแม่คุณพ่อมาช่วยกันก่อสร้างปราสาททรายนะคะเด็กๆ Shell Shell What is it? It is a shell. กุ๋งกิ่งก็เดินเล่นริมทะเลนะคะเด็กๆ ระหว่างเดินอยู่นั้นก็เจอปูเสฉวนนะคะเด็กๆ Crab Crab กุ๋งกิ่งก็ชวนคุณพ่อคุณแม่มาเก็บขยะบนชายหาดนะคะเด็กๆ เวลาเด็กๆไปเที่ยวทะเล อย่าทิ้งขยะลงบนชายหาดนะคะ เพราะจะทำให้ชายหาดสกปรกนะคะเด็กๆ Bin บิน ถึงเวลากลับบ้านแล้วล่ะ bye bye ไปก่อนนะจ๊ะทะเลจ๋า วันหน้าเดี๋ยวมาเที่ยวใหม่ค่ะ นิทานเรื่องกุ๋งกิ๋งไปทะเลก็จบลงแล้วนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ